พ่อพีททองเจือเคลื่อนไหวแล้วถึงลูกสาว หลังส่อเลิกน้องอชิ หัวอกคนเป็นพ่อช่วย support ลูกสาวอยู่เสมอ ทางด้านเพจดังออกมาทิ้ง bomb ค่ะ เพจจับโป๊ดารา โดยออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เลิกแล้วค่ะ พ่อหนูด่าเขาทำให้เราเลิกกันแล้วค่ะ ว้ายแรงมากตกใจถึงกรี๊ดและอมยิ้มนิดๆอยู่ในใจ แอบเผลอตบมือแบบกลั้นใจไม่ออก เลิกสักทีอะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องเลิกค่ะ ล่าสุดป้าอ้วนข้างบ้านโทรมาแฉ โทรมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ที่เห็นว่ารักกันอะเขาเลิกกันนานแล้วค่ะ เลิกกันตั้งแต่วันเกิดหนูค่ะ เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายของเดียนนะคะ ฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ตนเองฟังเลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ทะเลาะกันแรงมาก ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีความเคลื่อนไหวของทางด้านพีททองเจือ หลังลูกสาวน้องมีย่าโดนโยงข่าวเลิกอาชิทายาทฟลุคเกริกพลโบชยาธา โดยทางด้านพีททองเจือได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวน้องมีย่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาว่า Go Mia you got this is in your DNA แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะทางด้านน้องมีย่าก็ได้มีการเตรียมแข่งรถในวันนี้ ทางด้านพีททองเจือก็ได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจลูกสาวด้วยว่า Race Day Go Mia แล้วก็มีการแฮชแท็กชื่อลูกสาวนะคะ ซึ่งงานนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องรอนะคะว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยเขาจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์หรือไม่อย่างไร ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ